ลูกเขยมังกรบทที่ 875 เฟิงซี หญิงสาวรวบผมขึ้นทัดเข้าข้างหูต่างหูคริสตัลคู่นั้นห้อยลงมาจากติ่งหู ค่อยๆแกว่งไหวเอ็นไปมาทำให้เฉินเฟิงถึงกับมองตาค้างไปชั่วขณะ รูปร่างที่ทำให้ชวนฝันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดได้ แต่กำลังมองอยู่นั้นหญิงสาวก็ทำตาถลนใส่เขาจึงทำตัวเสงี่ยมลงจากนั้นก็พูดขอบคุณด้วยท่าทีเอาจริงเอาจัง บุญคุณอันใหญ่หลวงนี้ก็ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรดีถ้าคุณหนูมีเรื่องอะไรให้ช่วยก็ขอให้บอกมาได้เต็มที่เลยฉันจะไม่ปฏิเสธแม้แต่คำเดียวต่อให้ร่างกายแหลกเหลวเป็นเถ้าถ่านก็ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นหรือแม้แต่จะต้องบุกน้ำลุยไฟก็ตาม หญิงสาวอดไม่ได้ที่หัวเราะออกมา พี่สาวบอกว่าดูท่าทางคุณแล้วก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีอะไร ก็เป็นอย่างที่พูดไม่มีผิดเลยท่าทางกะล่อนปลิ้นปล้อนอย่างนี้ จะเป็นคนดีได้ยังไงกันอีกทั้งตอนนี้คุณพูดคุยกับฉันก็เป็นแบบนี้แล้วคุณก็ยังไม่รู้สึกเขินอายมั่งเลยเหรอ รอยยิ้มที่สงบเรียบร้อยแม้แต่หัวเราะขึ้นมาก็ยังดูสงบเสงี่ยมเจียมตัว เฉินเฟิงกลับรู้สึกขำไม่ออกแล้วพูดว่านี่จะเป็นการปรักปรำฉันชัดๆเลยท่าทางฉันอย่างน้อยดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นคนร้ายได้หรอก อีกทั้งมองคนแต่รูปลักษณ์ภายนอก มันก็คงไม่ใช่คำพูดของคนดีๆที่เขาพูดกันหรอก หญิงสาวพูดอย่างโกรธเคืองว่า คุณพูดเก่งจังเลยนะถึงกับแว้งกลับมาด่าพวกเราได้สงสัยจะช่วยงูเห่าไว้เสียแล้วรู้อย่างนี้ไม่ช่วยคุณไว้ดีกว่า หญิงสาวถึงแม้ดูเหมือนกำลังโกรธ แต่ว่าในสายตาไม่ได้แสดงความโกรธจริงอะไรเลย กลับดูเหมือนว่ากำลังหยอกล้อกับเฉินเฟิง เฉินเฟิงยิ้มเจื่อนเจื่อนรู้สึกหญิงสาวสูงวัยจะหลอกยากกว่าเด็กสาวพวกนั้นมากเลย ในเมื่อเขาเถียงไม่ได้จึงเปลี่ยนเรื่องคุยเขาพูดว่า สภาพท่าทางฉันตอนนี้ถ้าหากมีคนเข้ามาอีกก็คงต้องกลายเป็นคนร้ายจริงแล้วล่ะ หรือว่าไม่มีเสื้อผ้าให้ฉันใส่บ้างเลยเหรอ หญิงสาวพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่า ที่ไหนจะมีเสื้อผ้าของคุณและเสื้อผ้าที่คุณใส่มาไม่เพียงแต่เหม็นจะตาย อีกทั้งยังเปื้อนเลือดไปหมดพี่สาวเห็นแล้วก็เลยจัดการโยนทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนพวกฉันก็มีเพียงแค่ผู้หญิงสองคนเท่านั้น จะมีเสื้อผ้าให้คุณได้อย่างไรกัน หรือว่าคุณอยากจะใส่เสื้อผ้าผู้หญิงล่ะ เฉินเฟิงคงไม่ยอมใส่เสื้อผ้าผู้หญิงเด็ดขาด ดังนั้นจึงรีบโบกมือแต่ว่าถ้าให้เปลือยกายล่อนจ้อนแบบนี้มันก็ไม่ดีแน่ อีกทั้งฝ่ายนั้นยังพูดถึงพี่สาวอยู่บ่อยครั้ง ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเลยไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรจะสวยเหมือนน้องสาวคนนี้หรือไม่ แล้วฉันจะทำยังไงดีละคงไม่ใช่ออกไปแบบนี้นะถ้าหากให้พี่สาวคุณเห็นละก็คาดเดาว่าคงจะต้องเป็นคนร้ายในสายตาเธออย่างแน่นอนเลย หญิงสาวมองหน้าเขาดูเหมือนว่าจะรู้สึกเช่นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไรนัก ถึงแม้เธอจะเห็นนานขนาดนี้แล้ว ก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรแต่ยังไงก็ยังดูไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไรนัก เธอมองมองดูจากนั้นก็เดินออกไปเฉินเฟิงกำลังนึกสงสัยเธอก็เดินกลับมาใหม่ในมือถือผ้าสีเทาอ่อนหนึ่งผืนก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร เธอพูดว่า คุณก็ใช้อันนี้ปิดบังไปก่อนก็แล้วกัน พูดจบก็โยนผ้าผืนนั้นข้ามไปเฉินเฟิงก็รับไว้แล้วคลี่ออกมาดู ผืนใหญ่กว่าผ้าปูโต๊ะเล็กน้อยดูเหมือนเอาไว้สำหรับใช้รองโต๊ะ อันนี้ก็ กำลังนึกจะพูดต่อไปอีกแต่เหลือบไปเห็นหญิงสาวกำลังจ้องเขาอยู่ เขาจึงรีบพูดขึ้นว่า คาดว่าคงเย็นสบายดีนะอีกทั้งยังดูทันสมัยดีด้วย รอให้เฉินเฟิงพูดจบแล้วหญิงสาวก็ยิ้มอย่างพอใจ เฉินเฟิงนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้จักชื่อแซ่ของอีกฝ่ายหนึ่งเลย จึงรีบแนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อเฉินเฟิงบอกฉันได้ไหมว่าคุณชื่ออะไร ถึงตอนนี้ยังไม่รู้จักชื่อของคนที่มีบุญคุณเลย นี่จะเป็นการเสียมารยาทเกินไปแล้ว คุณก็คือเฉินเฟิงเหรอ เมื่อได้ยินชื่อของเฉินเฟิงแล้ว หญิงสาวดูเหมือนรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เฉินเฟิงที่สำนักเทียนซานกำลังตามฆ่าคนนั้นเหรอ พวกเธอถึงกับรู้จักชื่อของตัวเองแล้ว เฉินเฟิงก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจดี สำนักเทียนซานนี้ดูเหมือนจะต้องเอาชีวิตของตัวเองให้ได้จึงจะยอม รามือถึงกับกระจายข่าวไปทั่วทั้งวงการศิลปะการต่อสู้จนรู้กันไปหมดแล้ว เฉินเฟิงส่ายหน้าอย่างจนใจพูดว่า คุณคงไม่คิดจะขายฉันให้กับสำนักเทียนซานใช่ไหม แต่นึกไม่ถึงว่าเธอกลับคิดไตร่ตรองอย่างจริงจังขึ้นมา ได้ข่าวว่าสำนักเทียนซานให้รางวัลนำจับที่สูงลิ่วเลยเหรอ เฉินเฟิงมองหน้าเธอด้วยความประหลาดใจ แต่หลังจากนั้นเธอก็ยิ้มทันที หยอกคุณเล่นนะฉันกับพี่สาวคงไม่เห็นแก่เงินจนต้องไปทำเรื่องทำร้ายชีวิตผู้คนหรอก เฉินเฟิงก็ไม่ได้เกรงกลัวเพราะสาเหตุเช่นนี้ อย่างมากก็หนีต่อไปอีกครั้งก็ได้ เขาก็ไม่เชื่อว่าสำนักเทียนซานสามารถที่จะบุกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้ามมาถึงฝั่งทะเลทรายแห่งนี้ได้ แต่ว่าปากก็ยังคงพูดว่า งั้นฉันก็คงต้องขอบคุณคุณหนูอีกครั้งที่ละเว้นชีวิตฉัน หากว่าถูกพวกเขาบีบคั้นให้หนีต่อไปอีก ฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองยังสามารถที่จะหนีรอดไปได้หรือเปล่า ใช่แล้วคุณยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณชื่ออะไร ฉันก็ต้องเรียกชื่อคุณบ้างไม่ใช่เหรอ เธอมองดูเฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า คุณอยากรู้ชื่อฉันจริงๆเหรอ ฉันชื่อเฟิงซีเฟิงที่แปลว่าหงซีที่แปลว่าหยุดพัก เฟิงซีเฟิงซี เฉินเฟิงเอ่ยปากเรียกไปสองครั้ง แล้วจึงมองไปยังเฟิงซีพูดว่า ทำไมรู้สึกว่าชื่อนี้ไม่ค่อยเหมาะกับคุณเลยนะ เฟิงซีพูดอย่างสงสัยว่า ทำไมเหรอ ฉันก็รู้สึกมาโดยตลอดว่าชื่อของฉันดีมากเลยล่ะ เฉินเฟิงพูดว่า หงก็ล้วนแล้วแต่ร้อนแรงเหมือนไฟทั้งนั้น แต่ว่าฉันมองดูคุณแล้วมีความรู้สึกเหมือนน้ำแร่ภูเขาที่สงบนิ่งมาก บางครั้งก็เกิดระลอกคลื่นเล็กน้อยขึ้นมา แล้วก็กลับเงียบสงบเหมือนเดิมทำให้คนรู้สึกสบายใจ เฟิงซีนึกไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะมองเธอเช่นนี้ ถึงแม้ก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรแต่ว่าเธอก็ยังคัดค้านนะว่า บางทีคุณยังไม่เข้าใจในตัวฉันอย่างถ่องแท้ รอให้คุณรู้จักตัวตนของฉันเมื่อไหร่ คุณก็จะพบว่าฉันอาจจะเผาไม่ตัวคุณก็ได้นะ เฉินเฟิงก็ได้แต่ยิ้มจะเผาไม่ตัวเขาได้อย่างไรแล้วจะให้ไปเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้อย่างไร อย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้ว ขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยอยู่นั้น ข้างนอกก็มีเสียงตะโกนเข้ามาน่าจะเป็นพี่สาวคนนั้นที่เฟิงซีพูดถึง ซีจือ มาแล้วจ้า เฟิงซีก็ขานรับจากนั้นก็รีบวิ่งออกไป เฉินเฟิงมองดูประตูห้องที่เปิดไว้ ก็คิดอยากจะไปดูพี่สาวคนนั้นจึงหยิบผ้าปูโต๊ะนั้นมาห่อตัวเอาไว้ความยาวคลุมถึงกางเกงขาสั้นพอดี เพียงแต่ยาวไม่ถึงหัวเข่าเท่านั้น แต่ว่านี่ก็พอใช้ได้แล้วตอนนี้เขาดูเหมือนพวกคนพเนจรคนหนึ่ง หลังจากคลุมตัวด้วยผ้าปูโต๊ะแล้ว เดินออกไปนอกประตูนี่เป็นลานบ้านที่มีความลึกมากพอสมควร ลักษณะโบราณมากดูเหมือนจะเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานมากแล้ว เดินผ่านระเบียงทางเดินนี้ดูเหมือนจะได้ยินเฟิงซีกำลังพูดคุยกับอีกคนหนึ่ง เฉินเฟิงไม่ได้เดินเข้าไปทันทีแต่ยืนอยู่หน้าประตูด้วยความสงสัย และอยากจะฟังว่าสองสาวพี่น้องพูดคุยอะไรกันบ้าง ได้ยินเสียงที่สดใสเรียบง่ายนั้น เฉินเฟิงก็รู้ว่าเป็นเฟิงซีได้ยินเธอพูดว่า พี่จะเจ้าหมอนั่นฉันดูแล้วก็ไม่เหมือนคนร้ายเลยนะ หรือจะรอให้แผลเขาหายดีก่อนแล้วถึงจะให้เขาออกไปดีละ เฉินเฟิงนึกไม่ถึงว่าเพียงแค่ได้พูดคุยกันแป๊บเดียวเมื่อครู่นี้ เฟิงซีถึงกับช่วยพูดแทนเขาแล้ว แต่ว่าจากนั้นก็มีเสียงใสเยือกเย็นพูดปฏิเสธขึ้นว่า ไม่ได้รอให้เขาตื่นแล้วก็ให้เขาไปเลยพวกเราที่นี่ไม่เคยรับคนนอกเข้าพักค้างอยู่แล้ว อีกทั้งยังเป็นคนนอกที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอีกด้วย เฉินเฟิงก็แค่อึ้งไปชั่วครู่ในสมองกำลังนึกภาพจะเป็นคนเยือกเย็นขนาดไหนกัน เฟิงซีมีความเมตตามากเธอพูดว่า แต่ว่าพี่เท่าหากเขาออกไปแล้วยังถูกคนร้ายตามทำร้ายอีกงั้นก็เท่ากับว่าพวกเราไม่ได้ช่วยชีวิตเขาเลยสิ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 876 หลงหลิน